สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการตั้งกลุ่ม ไลน์ นะคะ เพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็เข้าไปที่ ไลน์ แอปพลิเคชันของเราเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store นะคะ เข้ามานะคะก็ให้เลือกที่หน้าหลักนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ในหน้าหลักแล้วนะคะ ซึ่งจะมีตัวให้เลือกด้านล่างสุดนะคะ ก็จะมีหน้าหลักแชท Timeline Today นะคะ เราสามารถกดได้นะคะ ก็เราเลือกอยู่ที่หน้าหลักนะคะ จะเห็นว่ามีบางกลุ่มโชว์อยู่แล้วเนาะ ก็ให้ทุกคนนะคะคลิกที่คำว่ากลุ่มนะคะ แล้วก็จะมีคำว่าสร้างกลุ่มกับเพื่อนๆของคุณนะคะ อันบนสุดนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกเพื่อนนะคะ ที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเนาะ รถก็จะเลือกนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นกลุ่มของเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะ เราสามารถค้นหาชื่อตรงคำว่าค้นหาชื่อตัวนี้นะคะ เอานิ้วนะคะจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเนาะ ถ้าจำชื่อไม่ได้ก็ต้องไล่หานะคะทุกคน นี่นะคะเราก็จะเพิ่มเพื่อนนะคะ
จะมีกล่องสี่เหลี่ยมเห็นสีเขียวๆด้านขวามือนะคะ ก่อนที่จะเป็นสีเขียวเนี่ยเราต้องติ๊กถูกเนาะ พอติ๊กถูกมันก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ก็คือเราเลือกเพื่อนคนนี้นะคะ ถ้าไม่ได้เลือกเนี่ยมันก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเฉยๆนะคะ ดูที่ด้านขวามือนะ ตอนนี้ก็เลื่อนหาเพื่อนนะคะ
เสร็จแล้วมีอีกคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรถขอทำให้เสร็จเนาะ โอเคค่ะ
ให้กดนะคะที่คำว่าต่อไปด้านขวามือด้านบนนะคะ
เมื่อกดเสร็จ กดต่อไปเสร็จนะคะ ก็จะมาอยู่หน้านี้เนาะ ก็จะขึ้นให้ตั้งชื่อกลุ่มนะคะ เราก็จะตั้งชื่อกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะ ทฤษฎีใหม่ฮอด เกษตรทฤษฎีใหม่บ้านตาล โอเคนะคะ อันนี้เรียบร้อยเราก็จะสามารถตรงวงกลมสีแดงตรงนี้นะคะ ถ้าด้านล่างจะมีเหมือนรูปกล้องนะเราสามารถที่จะคลิกลงไปนะคะ แล้วก็เลือก
รูปโปรไฟล์นะคะ โดยการคลิกกล่องด้านขวามือให้เป็นสีเขียวนะคะ ก็เลือกได้หรือจะเลือกที่รูปถ่ายนะคะ ด้านล่างก็คือให้เราถ่ายรูปนะคะ อะไรก็ได้เนาะ หรือจะเลือกจากคลังภาพในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ก็กดเข้าไปนี่ก็จะโชว์รูปต่างๆที่อยู่ในคลังภาพของเรานะคะ ก็ให้เลื่อนดูแล้วก็เลือกรูปนะคะ ก็รถจะไม่เลือกจากในคลังภาพนะคะ จะกลับไปเลือกรูปที่เขามีให้นะคะ ก็จะเลือกเป็นรูปต้นไม้สีเขียวในกระถางนะคะ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ ด้านบนขวามือที่ตรงข้ามกับคำว่าโปรไฟล์กลุ่ม
พอเราเลือกรูปนะคะ แล้วก็ขีดถูกก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นรูปที่เราเลือกนะคะ ตัวโปรไฟล์รูปเปลี่ยนแล้วเนาะ ชื่อก็ตั้งเสร็จเรียบร้อย เราก็สามารถที่จะกดสร้างนะคะ ด้านบนขวามือนะคะ กดสร้างเลยค่ะเพื่อนๆ กดสร้างเสร็จก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะขึ้นว่า เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ บ้านตาล แล้วก็จะมีรูปอะไรพวกนี้นะคะ รูปพื้นหลังเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ หากไม่ชอบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม เราสามารถแชทนะคะ กดคำว่าแชทตรงนี้นะ ก็จะมีคำว่าแชท มีคำว่าอะไรอีก เดี๋ยวนะ ค่ะ มันเด้งออกมาหน้านี้เนาะ เพราะว่าเรากดกลับจากคำว่าแชทเมื่อกี้นะคะ ก็เราสามารถกดเข้าไปดูนะคะ ก็ รถเป็นคนสร้างกลุ่มเนาะ ดังนั้น ชื่อกลุ่มเนี่ยมันก็จะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันจะไปเชิญทุกคนนะคะที่รถได้แอดเข้ากลุ่มเนี่ย มันจะมีข้อความส่งไปหาพวกเขานะคะว่า เชิญเข้ากลุ่มนะคะ แล้วพวกเขาก็จะทยอยกด เข้ากลุ่มเนาะ อย่างคนที่ชื่อต่ายจารุวรรณตัวนี้นะคะ เขาก็เข้าร่วมกลุ่มเรียบร้อยนะคะ กดยอมรับเรียบร้อยเนาะ ก็เหลืออีกประมาณ 4 คนเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะเข้าร่วมกลุ่มนี้นะคะ ก็ ลองไปทำกันดูนะคะ ทุกคนง่ายๆ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวรถจะมาตอบให้เนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ